เฮ้ยคุณ ผมว่านั่งพักก่อนดีกว่ามั้งฮะ
คือ เกดต้องขอโทษจริงๆนะคะสำหรับเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นคืนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเกดจะให้รปภ.ทุกคนออกตามล่าหาคนร้ายให้ได้เลยค่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นพวกชาวบ้านที่ชอบลัดเลาะตามป่าชายเขาขึ้นมานะคะ
เรื่องคนร้ายเป็นใครยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่อยากรู้ว่าทำไมระบบรักษาความปลอดภัยของที่เนี่ยถึงได้ห่วยแตกนัก นี่ถ้าเกิดพี่วิทย์เข้าไปไม่ทันน่ะ พี่มินไม่โดนปู้ยี่ปู้ยำไปแล้วเหรอ
ก็ พี่ก็บอกว่าขอโทษไปแล้วไงคะน้องมานา
ขอโทษแล้วยังไงคะ พี่มิน เขาว่าเราไปแจ้งตำรวจดีกว่า
อย่าเพิ่งแจ้งตำรวจเลยนะคะ ขอให้ทางเราได้แก้ปัญหากันเองก่อน ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ถึงหูตำรวจเมื่อไหร่ ชื่อเสียงของโรงแรมจะต้องป่นปี้แน่ๆเลยค่ะ
พี่ตกลงคุณห่วงชื่อเสียงของโรงแรมมากกว่าสวัสดิภาพของแขกนะเหรอ
ใจเย็นก่อนนะน้องมานานะ ตอนนี้มีอะไรสำคัญเท่ากับสภาพจิตใจของคุณมินเขาแหละ ให้คุณมินก็พักก่อน
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณมิน เกดจะตามล่าหาคนร้ายมาให้ได้อย่างเร็วที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไหนว่าจะรีบไปล่าตัวคนร้ายไงคะ
อะไรเนี่ย
จริงๆเห็นนะ
นี่คุณมินครับผมว่า คืนนี้เนี่ยเพื่อความสบายใจเนี่ย คุณมินมานอนที่ห้องพวกผมก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมกับโดมเนี่ยจะไปนอนที่โซฟาเอง นะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
คุณมินไม่ต้องเกรงใจพวกเรานะครับ คือถ้าเกิดพวกเรายิ่งปล่อยคุณมินกลับไปสภาพแบบนี้เนี่ย พวกเราจะยิ่งไม่สบายใจนะครับ
แต่ว่ามิน
ฐานะพี่มิน ตัวเองกลับห้องแล้วนอนไม่หลับแน่ๆเขารู้
งั้นจูดี้มัดมือชกคุณมินแล้วกันค่ะ ไปน้องมานาเดี๋ยวเราไปขนข้าวของไว้ที่ห้องพี่แล้วกันนะคะ ไป เอ๋ยโดม นี่ ใจคอแกกะจะปล่อยให้สุภาพสตรีกับ สตรีไม่สุภาพไปขนของกันสองคนหรือไง ฮะ
ช่วยหน่อยดิ
ไป
เรื่องร้ายๆมันจบไปแล้วนะฮะ อย่าปล่อยให้มันมาทำร้ายช่วงเวลาดีที่เหลืออยู่ของคุณต่อไปอีกเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้ฉันในวันนี้
โห คือจริงๆผมต้องขอบคุณคุณมากกว่านะฮะที่ ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเอง เหมือนเป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย คุณทำให้ผมดูดีแล้วก็ มีคุณค่าขึ้นมาอีกเยอะเลยฮะ
คุณนี่ เจ็บมากไหมคะ
ถ้ามันต้องแลกกับความปลอดภัยของคุณ มันก็คุ้มแล้วฮะ
ถ้าเมื่อกี้ฉันไม่มีคุณ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีคุณ ฉันไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
มึงเอาอะไรมาล้างหน้ากูเด็ก
น้ำมะพร้าวจ้ะพี่
ครับ อะไรนะ
น้ำมะพร้าว ไอ้บอดพี่มาถึงฉันทำไมเนี่ย
น้ำมะพร้าวเขาไว้ล้างหน้าศพ มึงเอามาล้างแผลกูทำไมเนี่ย ฮะ
โอ้ยยอด โอ้ยฉันเคยได้ยินมาว่ามันทำให้ผิวพรรณดีอะพี่ ฉันก็เลยคิดว่า มันจะช่วยสมานแผลให้หายเร็วขึ้นอะ โอ้ย
ถ้าอยากให้ผิวดีมันต้องกินเว้ย ไม่ได้เอามาล้าง
ไม่รู้
คือตกลง กินแล้ว ผิวพรรณดีใช่ไหม
จ้ะพี่
ไปเอามา เร็ว โอ๊ย กูเจ็บใจว่ะ
รอด พี่ไม่ต้องเจ็บใจไปพี่ พี่กินน้ำมะพร้าวของฉันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็ช่วยสมานแผลในใจพี่หายเร็ว
ที่กูเจ็บใจเนี่ยคือกูปั้มคุณมินไม่สำเร็จ และที่สำคัญเลยนะไอ้เวรวิทย์ฝากแผลไว้ที่หัวกูอีกเนี่ย
ที่เดิมเลย
โหพี่ ดีเท่าไหร่แล้วที่เราหนีรอดมาได้เนี่ยไม่ถูกจับ
คอยดูนะ กูจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้แน่
นี่พี่จะหาเรื่องให้ตัวเองเข้าคุกจนได้ใช่ไหมเนี่ย
ของบางอย่าง มันก็ต้องมีเสี่ยงกันบ้าง คอยดู ถ้ากูรวบหัวรวบหางคุณมินได้เมื่อไหร่แล้วครับ ชีวิตของกู จะต้องเปลี่ยนไว้แน่
ถ้าตอนนั้นชีวิตพี่ยังเหลือให้เปลี่ยนนะพี่
ส่วนมึงจะมีอะไรเสริมเหมือนมันอีกไหม กัน
เฮ้ย
บอกแล้วว่ามึงอย่าพูด
Is this love?